สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตนะครับคลิปก่อนหน้าเรารู้จักอนุกรมมาแล้วนะครับว่าอนุกรมคืออะไรเรามาทวนกันเล็กน้อยนะครับว่าอนุกรมคืออะไรอนุกรมคือ ผลบวกหรือผลรวมของลำดับนั่นเองมีสองชนิดคืออนุกรม จำกัดและอนุกรมอนันต์นะครับวันนี้นะครับเราจะรู้เรื่องรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของอนุกรมเหมือนกันนะครับแต่เป็นอนุกรมเลขคณิตนะครับซึ่งคล้ายๆกับลำดับนะลูกลำดับก็คือคล้ายๆกับลำดับเลขคณิตฉะนั้นอนุกรมเลขคณิตก็คือเกิดมาจาก ลำดับเลขคณิตนั่นเองก็คือผลรวมของลำดับเลขคณิตนะครับดูซิว่ามันมีสูตร อะไรบ้างนะครับมันจะมีสูตรอยู่สองสูตรนะครับใช้ต่างกันนะลูก มาดูสูตรแรก สูตรแรกนะครับสีเหลือง เอส เอ็น เนี่ยเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น N คูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ทั้งหมดส่วนสองใช้เมื่อเมื่อไหนล่ะใช้เมื่อทราบค่า n เอ หนึ่ง และ เอ เอ็น อ่า ส่วนอีกสูตรหนึ่งก็คือ สีเขียว เอส เอ็น เนี่ยเท่ากับ n ส่วนสองคูณอยู่กับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d ใช้เมื่อไหนใช้เมื่อรู้ค่า n เอ หนึ่ง และ d นั่นเอง อ่าถ้ารู้ค่า d ใช้สีเขียวถ้ารู้ค่า เอ เอ็น ใช้สีเหลือง อ่ะครูจะให้ทริคจำง่ายๆนะครับว่าไอ้สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยใช้ยังไงนะครับ เราเมื่อกี้อย่างที่ครูบอกนะครับอนุกรมมีสองลักษณะเนาะมีสองแบบคืออนุกรมจำกัดและอนุกรมอนันต์ถ้าเป็นอนุกรมจำกัดใช้สีเหลืองเลยครับ อ่าใช้เมื่อเป็นอนุกรมจำกัดนะครับ จำกัดคืออะไรคือว่ารู้ว่าพจน์สุดท้ายครับพจน์ที่ เอ เอ็น เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง เห็นไหมครับทำไมถึงเป็นจำกัดนี่ครับรู้ว่าพจน์ที่ เอ เอ็น เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนสีเขียวใช้เมื่อเป็นอนุกรมอนันต์นะครับเพราะว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้ายไง รู้แค่ d ก็คือ d คือผลต่าง ว่ามันลดลงเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นี่นะครับ อ่ะมาดูตัวตัวต่างๆเป็นอะไรบ้าง เอ หนึ่ง รู้อยู่แล้วคือพจน์ที่หนึ่งของลำดับเลขคณิต เอ เอ็น คือพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตนะครับ n คือจำนวนพจน์ของ อนุกรมเลขคณิต d คือผลต่างร่วมของอนุกรมเลขคณิต และสุดท้าย เอส เอ็น คือผลรวมของผลรวม n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนั่นเอง อ่าสูตรนี้จำให้ดีนะครับ สีเหลืองกับสีเขียว สีเหลืองใช้เมื่อเป็นอนุกรมจำกัด เพราะว่ารู้ค่าของ เอ เอ็น ส่วนสีเขียวใช้เมื่อเป็นอนุกรมอนันต์ เพราะว่าเราไม่รู้ค่า เอ เอ็น เรารู้แค่ว่าค่า d ค่า d คือผลต่างของอนุกรมนั้นๆนั่นเองนะครับอ่าลองดูตัวอย่างตัวอย่างมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ ก็ได้จากง่ายไปยากเนาะมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้หาผลบวก ยี่สิบ พจน์แรกของอนุกรม ของอนุกรมเลขคณิตลบสองบวกหนึ่ง สี่ ไปเรื่อยๆจนถึงบวก สาม เอ็น ลบ n นะครับ แล้วก็ยังไปเรื่อยๆอีกถามว่า อนุกรมเนี้ยเป็นอนุกรมอนันต์หรืออนุกรมจำกัดครับอ่ะแน่นอนนะครับ อันนี้คืออนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์อนันต์เมื่อกี้ ใช้สีเขียวหรือสีเหลืองลูกสูตร ใช้สีเขียวนะครับอ่าจำให้ได้นะครับ ฉะนั้นอ่าลองดูซิ เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่งนั่นเอง นี่ไงพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง คือลบสอง d d หายังไง d หามาจากหลังลบหน้านะครับ d อาจจะครูเขียนให้ดูนะครับ หามาจากหนึ่งลบกับลบสองนะครับ ก็คือหลังลบหน้านั่นเองลบเจอลบเป็นบวกนะครับคำตอบก็เลยเป็นสามนั่นเองนี่ไงสาม d เท่ากับสามนะครับ n n คือ n คือจำนวนพจน์นั่นเองว่าเราจะหากี่พจน์นะครับ คือหาทั้งหมดยี่สิบพจน์ เพราะโจทย์ให้หายี่สิบพจน์แรกเห็นปะ n มาเลยยี่สิบนะครับ จากสูตรนี้นะครับเห็นไหมสีเขียว อันนี้คือสูตรสีเขียวเนาะ สูตรของอนุกรมอนันต์นะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะครับ ก็ให้หา s ยี่สิบเนาะ s ยี่สิบ n ก็เลยเป็นยี่สิบนั่นเอง เราก็ใส่แทนค่าตัวแปรต่างๆที่เรารู้ลงไปเลย n เท่ากับยี่สิบ เอ หนึ่ง เท่ากับลบสอง n ยี่สิบ และ r d คือสามนั่นเอง เราก็คำนวณเลขได้เลยนะครับ ยี่สิบหารสองเหลือสิบ สองคูณลบสองเป็นลบสี่แล้วก็ยี่สิบลบหนึ่งเป็นสิบเก้าคูณสามเป็นสี่ ห้าสิบเจ็ดนั่นเอง คำตอบข้อนี้คือ ห้าร้อยสามสิบนะครับก็คือดังนั้นผลบวกของยี่สิบพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนี้คือห้าร้อยสามสิบนะครับเห็นไหมครับเป็นอนุกรมอนันต์ปะ เลยใช้สูตรสีเขียวที่ครูไฮไลท์เป็นสูตรสีเขียวเนาะจะได้จำได้ว่าสีเขียวกับสีเหลืองใช้ต่างกันยังไงนะครับ นี่อันนี้ไหมครับครูขึ้นสูตรมาให้ดูแล้วนะครับ ปากกาให้ไรออนนี่ไงไฮไลท์ ใช้สูตรนี้เนาะสีเขียว เพราะว่ามันเป็นอนุกรมอนันต์นะครับ อ่าต่อไปมาดูข้อต่อไปนะครับข้อสอง เขาบอกว่า ให้หาผลบวกของ พจน์ทุกพจน์ ของอนุกรมเลขเลขคณิต สิบสองบวกเก้าบวกหกไปเรื่อยๆจนถึงลบสี่สิบสองนั่นเองถามว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมจำกัดหรืออนุกรมอนันต์ครับ เป็นอนุกรมจำกัดนั่นเองฉะนั้นใช้สูตรสีอะไรครับ ใช้สูตรสีเหลืองนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นอนุกรม จำกัดนะครับเพราะว่าเรารู้พจน์สุดท้ายไหมครับอันนี้คือ เอ เอ็น นั่นเอง พจน์ที่ เอ เอ็น คือพจน์สุดท้ายนะครับฉะนั้นเนื่องจาก เอ หนึ่ง เท่ากับเห็นไหมครับ เอ หนึ่ง เท่ากับสิบสอง ตอนนี้เรากำลังหาว่าไอ้พจน์ เอ เอ็น เนี้ยคือพจน์ที่เท่าไหร่นั่นเอง n เนี้ยคือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ d d หายังไงครับคือหลังลบหน้าใช่ไหม d สามนี้เกิดมาจาก หลังคือเก้า อ่ะเก้าลบ สิบ สองฉะนั้น d คือ ลบสามนะครับไม่ใช่สามนะลูก d คือลบสามนะ ต่อไปนะครับ เรามาแทนค่า เรากำลังจะหาว่าไอ้พจน์ที่ n ไอ้พจน์ที่ลบสี่สิบสองเนี้ยมันคือพจน์ที่เท่าไหร่เราจะดูว่าไอ้ลำดับ เลขคณิตอันเนี้ย มันมีกี่พจน์กันแน่นะครับเพราะว่ามันเป็นพจน์จำกัดเนาะพจน์จำกัดเราก็จะรู้ว่าพจน์สุดท้ายมันคือพจน์ที่เท่าไหร่เราก็ใช้สูตร ลำดับเลขคณิตนะครับก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d นะครับ เอ เอ็น รู้อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะหาว่าอีพจน์ที่ลบที่สิบสองเนี่ยมันคือเท่าไหร่นั่นเอง เอ เอ็น เท่านี้ เอ หนึ่ง คือสิบสอง n เรายังไม่รู้ติดไว้ลบหนึ่งตามสูตรนะครับแล้วก็ d คือลบสามนะครับครูแก้แล้วเป็นลบสาม ตอบไม่ก็คำนวณเลขปกตินะครับ อันนี้คือการกระจายลบสามเข้าไป แล้วก็ คำนวณเลขปกตินะครับฉะนั้น n คือสิบเก้าฉะนั้น i ลบสี่สิบสองเนี่ยมันคือพจน์ที่ a สิบเก้านั่นเอง ใช่ปะอันนี้คือ a หนึ่ง a สอง a สาม a สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง a สิบเก้าแสดงว่ามีทั้งหมดสิบเก้าพจน์นะครับพจน์ทุกพจน์มีทั้งหมด r พจน์มีทั้งหมดสิบเก้าพจน์ เขียนไว้ก็ได้สิบเก้าพจน์นะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นพจน์จำกัดเรารู้เราเลยรู้ว่ามันมีกี่พจน์นั่นเองเนื่องจาก เอ หนึ่ง เรารู้แล้วก็คือสิบสอง เอ เอ็น ก็คือเนี่ยพจน์เนี้ยก็คือลบสี่สิบสอง และ n ก็คือสิบเก้า n ก็คือพจน์ที่เราจะหาว่ามีทั้งหมดกี่พจน์นั่นเองเนาะสิบเก้าพจน์ ถามว่า เป็น เมื่อกี้อย่างที่ครูบอกเป็นลำดับอะไรครับ ลำดับจำกัดเออเอาโทษครับเป็นอนุกรมอะไรครับอนุกรม จำกัดนั่นเองฉะนั้นใช้สูตรสีเขียวหรือสีเหลืองครับ ใช้สูตรสี อ่าใช้สูตรสีเหลืองนั่นเองใช้สูตรนี้ เพราะว่าเป็นอนุกรมจำกัดนะครับเราเลยใช้สูตรสีสีเหลืองสูตรนี้นะครับ จะได้เป็น ผลบวกของสิบเก้าพจน์นะครับเพราะเรารู้จะเป็นสิบเก้าพจน์ตามสูตรได้เลยแล้วก็แทนค่าทุกตัวลงในสูตรนะครับ จะได้เป็น เอส สิบเก้า เนาะเพราะว่ารวมสิบเก้าพจน์ n เนี่ยสิบเก้ามันก็เลยเป็น n เห็นปะ ก็แทนสูตร n เท่ากับสิบเก้ามันเท่ากับสิบเก้า คูณอยู่กับสิบสองบวกกับลบสี่สิบสองส่วนสองนั่นเอง นะครับต่อไป ก็คำนวณเลขเลยครับ สิบสองบวกลบสี่สิบสองได้ลบสามสิบนะครับ แล้วก็ตัดทอนได้นะครับ อันนี้มันตัดทอนได้เป็น สอง หนึ่ง สอง สองคูณกับลบสามสิบคือลบสิบ ห้านะครับฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นสิบเก้าคูณอยู่กับลบสิบห้าก็จะได้เป็นลบสองร้อยแปดสิบห้านั่นเองนะครับ คำตอบ ผลรวมของทุกพจน์คือสองร้อยลบสองร้อยแปดสิบห้านะครับเห็นไหมเลือกใช้สูตรให้ถูกนะครับถ้าเราเลือกใช้สูตรถูกมันก็จะง่ายนะครับอันดับแรกดูก่อนเลยว่าเป็นอนุกรมอะไร อนุกรมจำกัดใช้สูตรสีเหลืองอนุกรม อนันต์ใช้สูตรสีเขียวนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูนะครับ